วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่น่ายินดีนะครับเพราะว่าทางดีแคทลอนเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะครับในด้านของการกีฬานะครับมาเปิดที่พัทยาแห่งนี้ นะครับในนามของท่านนายกเมืองพัทยาท่านปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์นะครับ ผมซึ่งเป็นตัวแทนในวันนี้เนี่ย ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งเพราะตัวผมเองนะครับถือว่าเป็นนักกีฬาทางน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเจ็ตสกี windsurf SUP นะครับตัวผมเองเนี่ยเป็นนักกีฬามาหมดทั้งสิ้นแล้วนะครับเมืองพัทยาภายใต้การดำเนินงานของท่านนายกเมืองพัทยานะครับซึ่งท่านเนี่ยต้องการที่จะทำให้เมืองพัทยานั้นเป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงกีฬานะครับ ตามที่ทุกท่านได้เห็นนะครับว่าที่ผ่านมาเมืองพัทยานั้นได้เป็นเจ้าภาพร่วมในการจัดการแข่งขันกีฬาระดับโลกมาอย่างมากมายนะครับยกตัวอย่างเช่นเจ็ตสกี World Tour นะครับซึ่งก็จัดขึ้นที่หาดจอมเทียนเมืองพัทยาไปไม่นานนี้ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพัทยามาราธอนนะครับมีนักวิ่งมากกว่า 20,000 คนนะครับวิ่งที่เมืองพัทยานะครับกีฬา SUP ซึ่งสมาคมกีฬากีฬายืนพาย ICF นะครับก็เพิ่งมาจัดแข่งที่เมืองพัทยาไปเมื่อเร็วๆนี้นะครับ สิ่งที่เราสามารถทำให้ตรงนี้สามารถเกิดขึ้นได้เมืองพัทยานะครับเพราะว่าเรามีความพร้อมในทุกๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานที่เมืองพัทยามีการเสริมทรายชายหาดนะครับซึ่งเป็นโครงการร่วมกับทางเจ้าท่านะครับเสริมทรายชายหาดไปแล้วนะครับในเรื่องของชายหาดพัทยาและชายหาดจอมเทียนทำให้ตรงนี้เนี่ยเราสามารถจัดการแข่งขันกีฬาแทบจะทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่บนฟ้าจนถึงใต้น้ำนะครับตรงนี้ไม่ใช่เรื่องเกินจริงนะครับเพราะว่ามีกีฬาพาราไกลดิ้งเพิ่งจัดไป เมื่อเดือนธันวาคมปี 2567 ที่ผ่านมานะครับ จะทำให้เห็นได้ว่าเรามีความพร้อมทุกๆอย่าง นะครับในเรื่องของห้องพักนั้นเราก็มีห้องพักซึ่งสามารถรองรับนักกีฬาได้มากกว่า 60,000 ห้องพักนะครับ การแข่งขันระดับโลกนั้นจะต้องมีนักกีฬาที่เข้ามาเป็นจำนวนมากทำให้จะต้องมีห้องพักที่รองรับนักกีฬาได้เพราะฉะนั้นเมืองพัทยานะครับมีศักยภาพในการรองรับทุกๆกีฬานะครับและเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับในเดือนธันวาคมปี 2025 นี้ที่จะถึงนะครับเมืองพัทยาจะยังเป็นเมืองเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันซีเกมอีกด้วย ซึ่งกีฬาซึ่ง confirm แล้วว่าจะจัดขึ้นที่เมืองพัทยานะครับได้แก่ windsurf และเจ็ตสกี นะครับเป็นการตอกย้ำด้วยว่าเมืองพัทยานั้นเป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงกีฬาอย่างแท้จริงครับผม ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอแสดงความยินดีกับดีแคทลอนพัทยานะครับซึ่งมาทำการเปิดในวันนี้ อีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้กีฬานั้นเติบโตขึ้นได้ก็คือการที่นักกีฬาสามารถเข้าถึงนะครับซื้อของได้อุปกรณ์กีฬานะครับอย่างง่ายดายและราคาย่อมเยา ซึ่งการที่ห้างดีแคทลอนเปิดในวันนี้จะทำให้วงการกีฬาในเมืองพัทยาเติบโตขึ้นเป็นอย่างมากอย่างแท้จริงนะครับ ก็ต้องขออวยพรให้ดีแคทลอนพัทยานะครับ เป็นห้างสรรพสินค้าทางด้านกีฬาที่อยู่กับเมืองพัทยาตลอดไปครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณท่านรองนายกเมืองพัทยาเป็นอย่างสูงนะคะ วันนี้ทำให้เราได้เห็นแล้วว่าพัทยาเองเนี่ยมีความพร้อมมากๆนะคะ ที่จะผลักดันในเรื่องของกีฬาร่วมกันกับทางดีแคทลอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการแข่งขันต่างๆนะคะ นักกีฬาต่างๆ ต้องบอกเลยว่าดีแคทลอนเองเนี่ยเราพร้อมทุกอย่างเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าร่วมมือกันแล้วรับรองเลยว่าสำเร็จในทุกๆงานกีฬาอย่างแน่นอนค่ะ เราพูดถึงเรื่องของทางการกีฬาแห่งประเทศไทยไปแล้วพูดถึงทางจังหวัดไปแล้ว ทีนี้ค่ะอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญและจำเป็นมากๆที่อยากจะต้องแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกัน เพราะวันนี้เรามาทำพิธีเปิดใช่ไหมคะ ดังนั้นแล้วค่ะ ผู้ที่จะมาแนะนำ store ของเราได้ดีที่สุดจะเป็นใครไปไม่ได้เลยค่ะ ท่านเป็น store leader ดีแคทลอนพัทยานะคะ จะให้เกียรติขึ้นมาแนะนำ store ให้เราได้ทราบกัน รวมไปถึงเดี๋ยวเราจะพาไปทำพิธีเปิดร่วมกันอย่างเป็นทางการด้วยค่ะทุกท่านคะขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณณัฐพัฒน์เรืองธีรวงศาหรือว่าพี่เจ๋งค่ะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นหมดเลยให้พี่เจ๋งแนะนำตัวเจ๋งๆสมชื่อเราสักนิดนึงค่ะ ขอสัญญาณไมค์นิดนึงนะคะกระเถิบเข้ามาใกล้ๆได้นะคะ ตรงนั้นอาจจะไมค์ไกลไปก็เลยไม่ได้ยิน <laughs> เดี๋ยวให้กระเถิบเข้ามาใกล้ๆนิดนึงวันนี้บอกเลยว่าสนุกแน่นอน
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เชิญค่ะ
สวัสดีครับ ผมณัฐพัฒน์เรืองธีรวงศาหรือว่าเรียกสั้นๆว่าเจ๋งครับ
ค่ะ
ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ดีแคทลอนพัทยาครับ
ค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ครับผม
โอ้เราอยู่ที่นี่มานานไหมคะพี่เจ๋งอยู่มาตั้งแต่กี่ปีแล้วเอ่ย
ตอนนี้ปีนี้ก็เข้าปีที่ 9 แล้วครับ ที่ผมทำงานกับที่ดีแคทลอน
โอ้ก็ถือว่าเป็น expert เวลาผ่านไปไวมาก happy แล้วมีความสุขมากๆ
เวลาผ่านไปไวมาก ใช่ครับ
แสดงว่ารู้จักดีแคทลอนเป็นอย่างดีเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งดีแคทลอนพัทยา
แน่นอนครับ โดยเฉพาะดีแคทลอนพัทยารู้จักดีเป็นอย่างมากครับ
เนี่ย เล่าให้เราฟังนิดนึงได้ไหมคะ ที่นี่เกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
ด้วยความที่ว่าเมืองพัทยานะครับ ถือว่าเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของภาคตะวันออก
ค่ะ
แล้วก็เป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลก
อืม
เพราะฉะนั้น ภารกิจหลักของดีแคทลอนเนาะเราก็อยากทำให้กีฬาเข้าถึงคนท้องถิ่น
ค่ะ
รวมถึงนักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นกีฬา ทางน้ำกีฬากลางแจ้ง หรือว่ากิจกรรมอื่นๆครับ
ค่ะ ซึ่งเห็นพอเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ย หาแทบไม่เจอเลยเพราะว่าใหญ่มากๆ ที่นี่ใหญ่มากเลยอยากทราบนิดนึงว่าขนาดของเขาคือเท่าไหร่แล้ว ทั้งหมดทั้งมวลค่ะ ที่มีมาอยู่ในโซนของเราตอนนี้เนี่ยเยอะแค่ไหนคะ
ก็เนื้อที่โดยรวมของร้านนะครับของดีแคทลอนสาขาพัทยาครับมีเนื้อที่ทั้งหมด 3,500 ตารางเมตรครับ
ค่ะ
โดยแบ่งเป็นพื้นที่ขาย 3,000 ตารางเมตร
ค่ะ
แล้วก็ 500 ตารางเมตรสำหรับ playground หรือว่าเราเรียกง่ายๆว่า sport playground สำหรับสมาชิก
อืม
ฟรี
ถือว่าใหญ่มากๆเขาบอกว่าใหญ่กว่าสนามฟุตบอลอีกใช่ไหมคะ
ครับ ใหญ่กว่าสนามฟุตบอลในระดับหนึ่งเลย
โอ้โห ใหญ่มากๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นสามารถเดินช้อปปิ้ง เดินหาของหาสินค้าได้ตามอัธยาศัย สินค้ามีเยอะไหมคะ
ซึ่งที่ดีแคทลอนครับเรามีสินค้ามากกว่า 5,000 รายการ
ค่ะ
แล้วก็ มากกว่า 70 ชนิดกีฬา
ค่ะ นั่นแปลว่าครอบคลุมจริงๆ มีเยอะมากๆค่อนข้างครอบคลุมไม่ว่าคุณจะเล่นกีฬาประเภทไหน
ค่อนข้างครอบคลุมเลยครับ
หรือแม้กระทั่งกิจกรรมกลางแจ้งก็ถือว่ามีครอบคลุมเช่นกันนะคะ ทีนี้พูดมาขนาดนี้แล้วอยากให้ทุกท่านได้เห็นภาพกว้างๆก่อน
ครับผม
คร่าวๆกันก่อนนะคะ ผ่าน VTR ของเรานะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญรับชมค่ะ ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกเลยนะคะ ถือว่ายิ่งใหญ่มากๆ นอกเหนือจากเรื่องของอุปกรณ์กีฬาต่างๆ แล้วเนี่ย เรามีเรื่องของ teammate ด้วยที่เราให้ความสำคัญเล่าให้เราฟังเรื่อง teammate นิดนึงได้ไหมคะ teammate คืออะไรคะ
ได้ครับยินดีเลยครับหลายๆท่านอาจจะได้ยิน คุณโมสเนาะหรือแม็กหรือว่าคุณดีเลนหรือว่าคุณสันซินีที่กล่าวถึงคำว่าที่พูดถึงคำว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
teammate เนาะ
พูดคำว่า people พูดคำว่า teammate บ่อยมากค่ะ
people teammate เนาะ จริงๆเรื่อง teammate เนี่ยพูดง่ายๆคือ teammate ก็คือพนักงานนี่แหละครับแต่ที่ดีแคทลอนอ่ะเรามองทีมงานมองเพื่อนร่วมงาน
ค่ะ ค่ะ
เป็น teammate ซะมากกว่าไม่ใช่แค่พนักงานอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างกันก็คือ
ค่ะ อืม
teammate ของเราเนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ใช้กีฬาคนเล่นกีฬาจริงๆเนาะ
ค่ะ ได้ข่าวว่าเป็นนักกีฬาทีมชาติเยอะมากเลย
มีครับ
โอ้มีเยอะมากนี่ให้ดูก่อนอันนี้คือโฉมหน้าของ
น้องในทีมมีนะมีเป็นนักกีฬาทีมชาติด้วย
teammate ของเราทั้งหมดที่นี่ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ
ที่นี่มี teammate ทั้งหมดกี่ท่านคะ
ที่นี่ณปัจจุบันมี teammate ทั้งหมด31ท่านที่พร้อมจะ ช่วยเหลือดูแลลูกค้า ในทุกวันครับ
อืม เนาะก็ถ้าเกิดท่านใดที่อยากจะปรึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องกีฬาในรูปแบบไหนก็ตามคือเรียกว่ามีบริการให้ครบเลย
ครบทุกชนิดกีฬากล้ายืนยันเลยครับตั้งแต่กีฬาทางน้ำตั้งแต่วิ่ง
ค่ะ ค่ะ
ฟิตเนส
ค่ะ
ไปจนถึงกีฬาที่เล่นเป็นทีมอย่างเช่นฟุตบอล
ค่ะแล้วอย่างตัวพี่เจ๋งเองถนัดกีฬาชนิดไหนคะ
จริงๆตอนนี้ผมกำลังสนใจพาเดลอยู่
พาเดลคือ
เป็นกีฬาที่ผสมกันระหว่างเทนนิสกับสควอชครับผม
โอ้โหก็ถือว่าเป็นกีฬาชนิดใหม่ๆคือไม่ว่าจะเป็นกีฬาตั้งแต่ยุคไหนมารวมไปถึงกีฬายุคใหม่ที่นี่ก็มีครอบคลุมหมดเลยเหรอคะ
มีครอบคลุมครับ
โอ้โหน่าสนใจมากๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวท่านใดที่สนใจอยากจะเข้ามาสู่วงการกีฬานะคะหรือว่าวงการกิจกรรม outdoor กลางแจ้งที่นี่มีทุกอย่างให้ครบพร้อมเลยเรียกว่าเดินมาตัวเปล่าก็คือได้เลยเช่นกัน
เดินมาตัวเปล่าพร้อมออกจากร้านไปแล้วพร้อมเล่นกีฬาเลย
โอ้โหจริงจังนะคะทีนี้เรามาพูดถึงเมื่อสักครู่นี้เราได้ยินคำว่าซีเกมจากทางท่านรองนายกไปบอกว่าเราจะมีการจัดซีเกมเกิดขึ้นใช่ไหมคะแล้วก็ทางประเทศไทยเองโดยเฉพาะจังหวัดชลบุรีเป็นเจ้าภาพด้วยทีนี้ทางดีแคทลอนเองค่ะมีส่วนร่วมในการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะ
สำหรับผม นี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีมากครับที่ประเทศไทยเนาะเราได้เป็นเจ้าภาพซีเกม
ค่ะ
และผมในฐานะตัวแทนของดีแคทลอนพัทยา
ค่ะ
ยินดีแล้วก็จะดีใจมากๆ ถ้าได้เป็นส่วนหนึ่งของกีฬาซีเกม
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะต้อง ขออนุญาตปรึกษาท่านรองนายก แล้วก็ท่านผอ.ดำรง
อีกทีหนึ่งเนาะก็เดี๋ยวยังไงเราร่วมมือกันอย่างแน่นอนนะคะเมื่อสักครู่นี้ท่านก็บอกแล้วแหละว่าพร้อมเหมือนกันที่จะร่วมมือกันกับทางดีแคทลอนนะคะเพื่อส่งเสริมแล้วก็ผลักดันศักยภาพของนักกีฬาของเรานะคะ So for now we talk about the Decathlon here. This is a massive because it's standing for 3,500 square meters, offering over 5,000 sport equipment items, also featuring about the playground, free sport field for the member, and along with the experience teammate that ready to assist you for everything. And end of this year, we will have the collaborate. We proudly to be the host of Southeast Asian Games or SEA Games 2025 as a representative of the Decathlon Pattaya. They are ready to collaborate with the Sport Authority of Thailand and the Pattaya City to support and empower the Thai athletes to success together. เอาละค่ะ ตอนนี้หลังจากที่เราได้ทราบไปแล้วในเบื้องต้นนะว่าดีแคทลอนของเรานั้นมีหลากหลายโซน มีผลิตภัณฑ์ มีสินค้าสำหรับนักกีฬามากมาย ทีนี้เดี๋ยวเราให้ทุกท่านเนี่ยได้เห็นภาพกันชัดๆเลยแบบสดๆ ตอนนี้ตรงนี้เลย เรามีทีมภาพค่ะ ไปจับแต่ละโซนที่เป็นโซนไฮไลท์มาให้ทุกท่านได้รับชมกันก่อนในเบื้องต้น โดยที่เดี๋ยวพี่เจ๋งจะเป็นคนอธิบายให้เราฟังเนาะว่าแต่ละโซนมีไฮไลท์อะไรกันบ้างนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่โซนแรกเลยค่ะ โซนนี้คือโซนอะไรคะพี่เจ๋งคะ
โซนนี้ที่ดีแคทลอนเราเรียกว่าโซนกีฬาทางน้ำเรียกง่ายๆเนาะหรือว่าจริงๆให้เจาะจงไปที่ชนิดกีฬามันก็จะเป็นกีฬาที่เราไปทำกิจกรรมกลางแจ้งที่ชายหาดไปทะเล
ค่ะ อืมค่ะ เหมาะกับที่
ไปดำ
นี่เลยค่ะ
น้ำถูกต้องครับซึ่งเหมาะกับเมืองมากครับ
ค่ะ ก็จะมีอุปกรณ์หลากหลายชนิดหลากหลายรูปแบบอย่างเช่นอะไรบ้างอย่างเช่นอะไร
ใช่ครับ มีทั้งเสื้ออย่างเช่นเสื้อกัน UV ของผู้ใหญ่
ค่ะ อืม
ทั้งผู้หญิงผู้ชายแล้วก็ของเด็กด้วยครับผม
ค่ะ ค่ะ แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆที่เกี่ยวกับกีฬาทางน้ำอย่างเช่นอะไรบ้างคะ
ใช่ครับผม แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆที่เกี่ยวกับกีฬาทางน้ำอย่างเช่น ตัวหน้ากาก snorkeling ครับ
Snorkel ได้นะคะ มีกระเป๋ากันน้ำต่างๆด้วยนะคะ
มีกระเป๋ากันน้ำ
แล้วก็ก็เห็นมีอยู่อย่างหนึ่งที่เราแทบจะไม่เห็นจากที่อื่นเลย เราเห็นแค่จากที่นี่เท่านั้นเลย
ครับ
เป็นเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสินค้าไฮไลท์ของเราเลยใช่ไหมคะสำหรับโซน
ครับผม
กีฬาทางน้ำตรงนี้
ใช่ฮะ
ค่ะ ซึ่ง
ซึ่ง ก็คือตัวหน้ากากดำน้ำ Easy Breathe ครับของเราซึ่งจริงๆเรื่องนี้เป็นเหมือนที่คุณดีเลนเขาเกริ่นไปเมื่อข้างต้นเนาะว่าดีแคทลอนเราให้ความสำคัญในการพัฒนา
อืม ค่ะ
product ในการปรับปรุง
ค่ะ
product
เป็น innovation โดยการใช้เทคโนโลยีเข้ามา
ใช่ครับ
คือที่พูดถึงคือหมายถึงตัวนี้ใช่ไหมคะ
ตัวนี้เลยใช่ครับผม
ซึ่งเขามีความพิเศษยังไงคะฝากเล่าให้ฟังได้มันเห็นแล้วสนใจมากเลย
ได้ครับ ซึ่งปกติแล้วเวลาเราจะไปดำน้ำไป snorkeling เนี่ยเราต้องใส่หน้ากากเนาะแล้วก็ใส่ท่อแล้วก็หายใจทางปากแต่ด้วยหน้ากากตัวเนี้ยครับเราสามารถหายใจทางจมูกได้เลย
ค่ะ เป็นแบบนี้ ค่ะ อ๋อ
คือ
เขาใส่ยังไงคะ
สวมเข้าไปในหน้าเลยครับเหมือนหน้ากากครับ
เป็นใส่เข้าไปแบบนี้แล้วก็สามารถหายใจทางจมูกได้ปกติแล้วตัวท่อมันก็จะขึ้นไปเหนือน้ำแบบนี้เหรอคะ
ใช่ครับ ถูกต้อง เหนือน้ำถูกต้องครับผม
โอ้น่าสนใจมากแสดงว่าเราจะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเวลาเราดำน้ำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
โอ้โหอันนี้คือโซนนักดำน้ำนะคะเป็นโซนของกีฬาทางน้ำทีนี้มาอีกหนึ่งโซนกันบ้าง
ใช่ครับ ส่วนโซนนี้ก็เป็นโซนของเรียกว่ากิจกรรมกลางแจ้งดีกว่าอย่าง
ค่ะ
แคมปิ้งเนาะก็จะมีเก้าอี้แคมปิ้งซึ่งเก้าอี้แคมปิ้งก็ใช้ได้ค่อนข้างหลากหลายสถานการณ์มากๆไปทะเลไปเที่ยว
ค่ะ มีเก้าอี้ตัวนี้มนเห็นกลางอยู่ตรงนั้นด้วยค่ะมีพี่นักข่าวนั่งอยู่ใช่ไหมคะใช่ใช่ไหมคะนั่งสบายเลยใช่ไหมคะของพี่ตอนนั้นใช่ไหมนั่งสบายเลยนะคะ
<laughs> ถูกต้องครับ คุณพี่นั่งสบายครับ
แล้วมีอะไรอีกคะมีเต็นท์ด้วย
ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนเต็นท์
ค่ะ
มีเต็นท์มีอุปกรณ์ที่เราไป
แคมปิ้ง
กางเต็นท์มีแคมปิ้งมีที่นอน
ค่ะ
มีเต็นท์ครับ
เรียกว่าถ้าเกิดเป็นนักแคมปิ้งมือใหม่เนี่ยมาที่นี่แบบตัวเปล่ากลับไปได้ของครบพร้อมไปกางเต็นท์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้
ครบแน่นอน
ความพิเศษของโซนนี้ที่ไม่เหมือนที่อื่นเลยคือยังไงคะ
ซึ่งจริงๆในโซนนี้เรามี product ที่เรียกว่าเป็น innovation product ของเราด้วยครับเป็นเต็นท์ที่เราเรียกว่า
ค่ะ
2 second
2 second แปลว่าแค่2วินาทีเหรอคะอะไรเอ่ย
ถูกต้องใช้ เวลากางแค่2นาที
จริงเหรอใช้เวลากางแค่2วิเท่านั้น
ถูกใช่ครับ 2วินาทีเท่านั้นครับ
วิธีการเขาทำยังไงคะ
วิธีการคือมันจะมีสลักดึงขึ้นจากเต็นท์
ค่ะ
ปึ๊บเรียบร้อยเลย
ก็คือกางเลย
กางเลย
โอ้ง่ายมากเราไม่ต้องค่อยๆมานั่งแบบบดทีละอันทีละอันแล้วใช่ไหมคะโอ้โหยอดเยี่ยมมากเดี๋ยวใครสนใจใครเป็นนักแคมปิ้งนักกางเต็นท์สามารถไปดูที่โซนนี้ได้จะมี
ง่ายมาก ใช่ครับ ใช่ครับ
teammate คอยช่วยเหลือแล้วก็แนะนำอยู่ด้วยนะคะ
ถูกต้องครับผม
มีให้เลือกเยอะมากหลากหลายรูปแบบทีเดียวนะคะเดี๋ยวให้พี่ตากล้องพาไปที่โซนอื่นๆกันต่อเรามีหลายโซนมากเลยใช่ไหมคะแต่เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะให้ดูก่อนส่วนหนึ่งนะคะเอาให้แบบตื่นเต้นหัวใจโซนนี้เป็นโซนยอดฮิตมากเรามีนักวิ่งเยอะมากในประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งพัทยา
มีหลายโซนมากครับ ถูกต้องครับ
โซนนี้คือโซนของนักวิ่ง
ถูกต้องอันนี้คือโซนของนักวิ่งถ้าใครชอบวิ่งจะรักโซนนี้
ค่ะมีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีประกอบไปด้วยรองเท้าวิ่งครับมีตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นรุ่นเริ่มต้นที่พูดถึงก็คือ
โอ้โห
เราอยากไปจ็อกกิ้งสนุกสนุก
เบา
เข้าสังคมวิ่ง5กิโล10กิโลจนไปถึงรุ่นที่สามารถวิ่งมาราธอนได้
ๆค่ะ ฟูลมาราธอน
ฟูลมาราธอนได้42กิโลได้เลยครับ
มีครบทุกรูปแบบนะคะแล้วก็มีเรียกว่าทุกไซส์ทุกเพศทุกวัยอันนี้คือสามารถมาดูมาใช้ได
มีครบ้เลยใช่ครับผม
โอ้โหน่าสนใจมากๆให้คุณดูนะขนาดที่พี่ตากล้องเดินอ่ะเราพูดจนจบแล้วยังเดินไม่ครบเลยค่ะเยอะขนาดไหนนะคะแล้วพอเราเห็นแล้วเรารู้สึกแบบโอ้ของมันต้องมีแล้วป้ามันน่าอยากได้มากเพราะมันมีให้เลือกเยอะจริงๆนะคะก็ตรงนี้ก็สามารถลองสวมใส่ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ยังเดินได้ครบเลย สินค้าทุกอย่างในดีแคทลอนลองสวมใส่ได้ลองก่อนได้ครับ
ลองใส่ลองใช้ได้เนาะเราจะได้รู้ว่ามันเหมาะกับเราหรือเปล่าสรีระว่ามันโอเคไหมโดยที่เราจะมี
ถูกต้องถูกต้องครับผม
teammate คอยช่วยเหลือด้วยอันนี้คือ โซนนี้จะเป็นโซน
โซนนี้ก็จะเป็นโซนยังเป็นโซนวิ่งเหมือนเดิมครับผมแต่ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าวิ่งครับ
ค่ะ ค่ะ
มีทั้งเสื้อผ้าวิ่งของผู้ชายผู้หญิงและก็เด็กรวมถึงอุปกรณ์เสริมอย่างอื่นด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
พวกถุงเท้าหรือว่าตัวรัดน่องอุปกรณ์ใส่มือถือ